คำชมสิ่งที่ครูแหม่มให้ชื่นชมลูกไม่ใช่ให้สั่งให้ไปชมลูกในทุกๆอย่างหรือสปอยลูกในทุกๆเรื่องแต่ชมหรือคุยกันเพื่อให้กำลังใจกันเช่นนะคะแม่รู้นะว่ามันยากเนาะลูก เหนื่อยมากเลยลูกอยากทำที่แม่บอกแต่แม่รู้ว่ามันยากมากนะคะลูกโตแล้วลูกพยายามมากขึ้นแม่เข้าใจนะแม่จะพยายามไปกับลูกนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเมื่อสายตาและความเข้าใจและมีประโยคมีคำพูดที่ทำให้เขารู้สึกได้ว่า แม่เข้าใจนะคะแม่ให้กำลังใจอยู่แม่ไม่ได้พยายามผลักดันอะไรถึงครั้งแรกไม่ได้ก็ลองดูใหม่ลูกไม่เป็นไรนะลูกพร้อมแล้วลูกค่อยไปลองอะไรอย่างเงี้ยหรือลูกพร้อมแล้วลูกค่อยพยายามออกเสียงขึ้นมานะคะเด็กเขาจะรู้เรื่องนะ ในเด็กที่พัฒนาการล่าช้าที่พูดไม่ได้สื่อสารไม่ได้แต่ 90% น่ะเขารู้เรื่องว่าแม่กำลังทำอะไรอยู่แม่กำลังทำพยายามอะไรเด็กบางคนเขาอ้าปากแต่เสียงเขาไม่ออกมาแล้วแม่ก็บอกว่าลูกพยายามอ้าปากอยู่นะคะแต่เสียงไม่ออกมานั่นแสดงว่าน้องพยายามแล้วเราก็ชมนะคะชมเพื่อให้ได้สิ่งนั้น การชมที่เป็นคาถาวิเศษนะชมเพื่อให้ได้สิ่งนั้นนั้นนะคะคืออุ๊ยลูกพยายามอ้าปากแล้วลูกพยายามทำในสิ่งที่แม่สอนด้วยน่ารักจังเลยลูกขอบใจนะรักลูกจังนะคะ มีคำวิเศษในนั้นคือคำที่เราบอกว่าลูกพยายาม ลูกพยายามจะพูดลูกพยายามจะทำในสิ่งที่แม่สอนอันนี้คือคำวิเศษคือคาถาวิเศษที่เราจะเสกให้เขาในกรณีเดียวกันคาถาวิเศษเหล่านี้เอาไปใช้ได้กับสิ่งอื่นๆเพราะว่าเขาจะ ค่อยๆจำเนาะจำแล้วก็มีกระบวนการที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เสียงเนี้ยอยู่ในหูฉันน่ะเวลาที่ไปโรงเรียนไปเจอเรื่องไม่ดีหรือเรื่องร้ายๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้ยินเสียงของแม่อยู่ในหัวว่า ถ้าโดนแกล้ง หนูอ่ะไม่ต้องกลัวนะไม่เป็นไรแม่รู้ว่าลูกจะต้องกลัวมากแน่ๆเลยนะคะถ้าโดนแกล้งไปหาครูนะไปหาครูแล้วมีอะไรมาบอกแม่นะนะคะอันนี้แหละเขาจะฟังเราแล้วเขาจะเข้าใจเรามากขึ้นเนาะ
Okay, okay, okay.